เก็บสามทองมาก
โอ้เข้าเข้าเข้า
ฮอลัส ใช่ฮอลัสสวย มันเป็นเหลืองน้ำเงินเนี่ยบนหมวกมันเป็นเหลืองน้ำเงินน่ะมันเข้าอยู่
เดี๋ยวนะลองนี่ครับ
นี่ก็สวย
เหลืองเดียว
ขอบแล้ว
พร้อมครับพร้อม
ผมนะ
ถ้าเป็นหมวกอนุบิสก็ยิ่งสวยอ่ะไม่มีไอ้ไม่มี
Welcome to PUBG Mobile.
อย่างดี อันนี้ไม่
Good luck, mates.
ทำเลวะ
มีหนามก็ยังที่แบบมีที่มันเข้ากับชุดอยู่
โอ้โห ตัวนี้ไม่มีรถเลยคุณเต้
แต่ถ้าเกิดว่ามีแต่ถ้าเกิดมีอนุบิสด้วยก็ยังสวยอ่ะ
อัดลมแก๊ส
คุณเต้หารถสปอร์ตต่อนะ
I won my last match.
ได้ครับ
ถูกใจใหญ่รถสปอร์ต
เออตอนที่ขามาแม่
I won my last match.
งฝืดมากเลย พอ turn นั้นแหละ
Awesome.
วิ่งเหมือนตัวแม็ก
อุตส่าห์อยากเล่น snipe แท้ๆเลยแม่งไม่ได้มีโอกาสได้ถือ
เสียดายรถ
snipe โอ้ จะสลับปืนก็พอจะสลับปืนเอา snipe
We will be taking off soon. Be prepared.
นิยายดี
น่าจะมีสักมั่งแหละสักดีแหละ โอ้
ลงหลังเรา น่าจะฮอตสปริง
ผมไม่เห็นเลยวะ
น่าจะฮอตสปริงครับ ส่วนใหญ่ไปจะเอกันต่อชุบนี่แหละ
ต้องมีรถไว้ก่อน
เออล่วงบ้านล่วงบ้านล่วงบ้าน เออหลังบ้านหลังเออหลังมันมีรถสปอร์ต
มี UMP อะ
อ๋อ
นั่นแหละเออ
ขี่มาเลยครับเดี๋ยว
ยืมพี่ในบ้าน
หา AK ก่อน
ได้เลยเป็นได้เลย
ปืนเต็มเลยในบ้าน เอแม็กนะ
โอเคไปเอาสักแม็ก ไม่เจอโฟนเลย
นี่เยี่ยมพูนะเยี่ยม
โอเคพี่
I got supplies.
เจอ โอ้โอ้
หมด
หารถสปอร์ตสักสามคันดีกว่านะ
ลองไปดู ตรงนู้นอ่ะรถฟาร์มอ่ะแต่รถฟาร์มมันทางผ่านนะ แล้วก็มี บางทีตรงที่พื้นที่เต้ไปเอาก็อาจจะมีตรงเนี้ยตรง mark เขียวอ่ะแล้วก็บางไงก็ mark เขียวนี้ ที่วันก่อนที่เต้ไปเอาวันก่อนอ่ะ
ใช่ใช่ผม
ที่ ด้านล่างเมือง
บังเอิญหนีไปทางนั้น
แต่มันไม่ drop ตลอดเลยตรงนั้นอ่ะมันไม่100%
อย่างน้อยหาละสองคัน
อ๋อมีเบียร์ แบบตัวยาเทียบโอ้ยคือตะคุบ
เออ
คูณสี่คูณสี่
เอ้าใครโดนเลสโซนเนี่ยตายด้วย
เจอที่ร้านซื้อของนะครับคุณเต้
ได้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 
ครับ เปลี่ยนรถละ
ถ้ามีเงินไปเอาไอดีแน่ๆเลย
ยังเบียร์ ใช่ปะ
ยังพี่
ปุ่มเร่งของผมอ่ะมันติดกับไอ้นั่นอ่ะปุ่มอะไรวะ kill feed อ่ะบางทีมันกดแล้วมันไม่โดนอ่ะ
หมายถึงปุ่มเร่ง
อ่า
ปุ่ม boost อ่ะเออปุ่ม
มอไซค์เหรอ
boost รถเนี่ย
ผม
เร่งรถเออ มันไปบางทีปุ่ม kill feed มันไปทับ ขึ้นหลังไอ้เดี๋ยวขึ้นหน้ากระโปรงไปก็ได้นี่คันเนี้ย
ตอนสาม
งั้นเดี๋ยวแจ็คไปกับคุณเต้นะเดี๋ยวผมไปกับให้เกม
ได้ได้
เซอร์เวย์ออนสปริงก่อน
อืม
โอ้ปืนใหม่
เออเออ อันนี้ไว้ตรงนี้ดีกว่าไว้ตรงนี้ดีกว่า
14K นี่เจอบ่อยนะแคน
รถสปอร์ตขี่แล้วแม่งเหินนิดเหินหน่อยไม่ได้
ตายแล้ว เหมือนจะฟาร์มแล้ว
ดูเสาชุบก่อน
เหมือนบ้านยังไม่ฟาร์ม ฟาร์มปิด
โอเคก็เก่า
วัดสปริงนี่ฟาร์มแล้วนะ
ครับผม ไม่มีใครอยู่
ไปเอารถเอ๊ะตรงนี้มีรถป่าวะห้องน้ำมีห้องน้ำหน้ามีรถป่าวะ ตรงนี้มีรถคันหนึ่ง
Watch out!
แต่เป็นรถโครงเหล็กอะ
อ๋อ UCV
เอามาก่อนเลยมาก่อนเลย
อ่ะเก็บครับ
ขี่เลย
อ๋อ
มันช
มียาเบะ
อบติด
เฮ้ยเรดโซนเหรอ
เฮ้ยเรสโซนอะไรวะเนี่ย
รถคง รถคงเหล็ก
เอ้ยไปดูข้างหน้าดีกว่าเออคันเดียวกันนี่หว่าเฮียคันเดียวกันคันเดียวกัน
ใช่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 
อันไหนก็ได้
โอ้ กอนทัพกอนทัพยิง กอนทัพยิงกัน
ไปสินสถิตเมืองใหญ่ไหมล่ะ ไอ้พี่โน้นวิ่งนู่น
Watch out!
บอด เดี๋ยว ที่เราบนลง
แม่งไม่มีรถเลยเว้ย เช็คไปไหนอ่ะ
จากกองทัพ
อ่ะเก็บครับอ่ะ
ไปแล้วทุกคน ไม่มีรถเลยปะ
โอ้ยเฮียทำไมจังหวะ
ดักยากกว่าก่อนนะ
กอนทัพมีนะ
ใช่ใช่
ระวัง
เออดักยากว่ะ
ครับผม
อ๋ออ๋อยังไม่ยิงล้อ
ไปดูรถในเมืองดีกว่า เดี๋ยวไปดูรถในโรงรถให้คุณเต้
ครับผม มีครับ
ซ้ายซ้ายที่เขายิงกันอยู่อะ
มีคน อันนี้มาหารถใช่ไหม
เช็คเป็นไงบ้างอ่ะฝั่งนั้นโอ้
รถอะไร
เจอละเจอละเจอละ
รถในตรงรถไม่มีเนี่ย
ถอยไปลงกันเถอะ
มารวมมาในเมืองก่อนดีกว่า
มิยาบิไปแล้ว
ยิงไม่โดนก็ถอยละครับ
เดี๋ยวนะมาร์คฟ้ามี
หาตีนมาให้แล้วรอรับ
Watch out!
ฮะ
ตรงนี้มีรถจอดอยู่
ตีนเลยเหรอ อืมดักตรงไหนดีเนี่ย
อยู่ฝั่งนู้นเหรอ
ใช่ ขึ้นหลังคาเลย
มันจะไปเอารถละ
ไงวะ
Watch out!
โดนไหมโดนไหม โอ้ M16 ด้วย
โอ้อะไรวะ กดแม่งเลยก็โดนโดนมั่งไม่โดนมั่ง
เขาว่าไป โอ้มาตายเด้อ
ลงไปไหนวะอ๋อ
น้องเบา
เช็คบ้านสามหลังมีคนหรือเปล่าที่มาร์กแดงอ่ะ
มีเมื่อกี้มันยิงผมอยู่แก ไม่รู้บ้านไหนอ่ะมันยิงผมมาจากเขามันยิงผมมา
โอเคผมทิมให้ ไปฮะคุณเต้ที่บ้านสามหลังกันเถอะ
ไม่เห็นนะไม่เห็นนะไม่เห็นนะผมไม่เห็นตัวนะ
โอเคโอเค
สายยิงมาวะ
ว่า
มันลงไปโดมนู้นแล้วมันอ้อมไป โดม
Watch out!
เอ้ยมันไปนู้นแล้วรถมันเอารถไปนู้นแล้ว มันไปปราสาทขี่ไปทางปราสาท รถหลังคาเหล็ก
อ๋อมันไม่ไปดีกว่า
คนละตัวเลยก่อนคนละตัวกันมารับเพื่อน
เฮ้ยหลัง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 
คุณเต้หลังยิงมาฮะคุณเต้หลังยิงมาฮะ
ขี่ไปไหนแล้ววะไอ้ห่า
หลังตีนั้นแน่นอนเลย ยกตี้เลยฮะโอ้โห
อ้าวล่วงสิ
สวย
เอาดีเอาดี
หลังหลัง
เอา
เอาเต้
หลังหลัง
เช็ค
เช็คไหลลงมา
หลังอีกทีนึง
เช็คเข้ามาก่อน
ต้อง smoke ต้อง smoke ต้อง smoke ฝั่งนู้นยิงฝั่งนู้น
ไหลลงมาไหลลงมา
Watch out!
ยิงต้อง smoke ต้อง smoke
สมองให้อยู่สมองให้อยู่
มันก็ชุบอ่ะ
มันก็ชุบเหมือนกัน
โดนล้อมนะ
มียาน้ำไหม
Thank you.
แอบบ้านก่อนแอบก่อนแอบก่อน มี เออ
ขอยาน้ำอันหนึ่ง
ล้อมหน้าล้อมหลังไว้
เอาให้สอง
เฮียอยู่โซนนี้กันหมดเลย
หัวจะปวด
แล้วบนเขาวิ่ง
Watch out!
ยิงยากว่ะ
อืม
ดูเพื่อนรอวง
แรง
อืมเดินเนินตามเลยวะ
ในห้องน้ำอีกเลย
ห้องน้
บนเขานี้ด้วย
ำเปลี่ยนเอาไอ้บึ้มเลยจบ
ไอ้ที่หลังมีไหมวะ
Marked a location.
ที่ต่างอยู่ในวง
เออหลังมีหลังมีหลังมี หลังมี
เอ๊ะ โอ้โหไอ้เหี้ย
แอบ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 
รอบทิศเลยวะ
โอ้ เราต้องอยู่ในบ้านอ่ะไม่งออกไปไม่ได้เลยว่ะรอบทิศ
ทำไมไหม
Thank you.
บ้านนี่
ดูว่าวงจะเป็นของใคร
ห้องน้ำแม่งหน้ามันเนตชิบหายเลย
ห้องน้ำก็
ไม่มีเน็ตให้เน็ต
อ๋อกูกำลังยิง
อ้าว
ระวังนะรอบบ้านยังมีอยู่นะ
อ๋อ
สวย เฮ้ยมีรถมีรถ
มันมีคนขับรถมา
Help!
นะสวย สวย สวยกว่าแน่
เฮ้ยตรงนี้มันลงไปเปล่า
มีสโมกมา
เอาสมองเอา
Thank you.
ไอ้เกมนี้ก็
เมื่อกี้
ไอ้หน้าห้องน้ำนี่เป็นไหนวะ
เหี้ย
ล่วงไปไหน
สโมกหล่นเหี้ย
อ๋อตรงเต้
Awesome.
อ่า
บ้านมันเล่นได้นี่หว่า
อยู่ในห้องน้ำอ่ะ
มันนั่งห้องน้ำไป
หลังหินแหละ
แล้วเจ๊ขับไปไหม ถอยไปแล้วถอยลงมาล่างแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลยผมมีรถไปเลยไปเลย
อยู่ล่างเนิน
เอาแล้วหลังหินนี่ไปแล้วเหรอวะ
ยัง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 
Help! Help!
สองตัว
Awesome.
ตรงที่นั่งเต้ได้หมดนะ
ห้องน้ำบ้านนี้น็อกตัวหนึ่งบ้านนี้น็อกตัวหนึ่งฟังผมนะห้องน้ำนี่ตัวหนึ่ง
จ้า จ้าจ้าจ้า
Marked a location.
โอเค
แล้วก็ตรงนี้น็อกตัวหนึ่งแล้วอยู่ตรงเนี้ย
Watch out!
โอเคโอเค
ตรงนี้สองตัว
Watch out! Thank
โอเค
ตรงนี้สองตัว
you.
โอเค
เย้ย
โอเคผมกวนตีนให้
หลังห้องน้ำมีตัวหนึ่งนะชุด RP 100อ่ะ มันวิวอยู่นะ
เออโอเคผมอยู่ในวงแล้ว
ผมบอกมีเน็ต
ชุบอยู่แล้วมั้ง
หลังต้นไม้เลย
อ่ะ
อ้าว มาเซลมันโดนหลังยิงนี่หว่าห้องน้ำโดนหลังยิง
อยู่ในบ้านเล็กครับในบ้านเล็กในบ้านเล็กในบ้านเล็ก
Watch out!
เดินเลยเดินเลย
เมื่อกี้น็อกใช่ไหมล่ะ
มีเน็ตป่ะ
ร้อยไอ้
สวย
แล้วกลัวอะไร
Awesome.
ซ้ำเลยเลย
แล้วกลัวอะไรเหี้ยเหี้ยมีรถหรือเปล่ามีรถหรือเปล่า
ได้สักตัวไหมเนี่ย
หนีไว้หนีไว้
มีรถหรือเปล่าบอกแล้วไม่มีรถ มีรถแล้ว เพื่อน
Marked an enemy's death crate.
งั้นไม่ได้สัก ตัวแล้วมั้งเนี่ย
We're the enemy's death crate. Marked an enemy's death crate.
<laughs>